สไตล์ฟันดัดอินเทรนด์ทำไมอยากอวดเธอกระโปรง
เสียงกองลบดังสนั่นเหล่าชายชะกันปกปากปัตภีเฮ้ยามลบแล้วก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกขนั้นเปลี่ยวหนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไล
ฮัลโหล เอาว่าในการ
ข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว เอาดาบมาขัดขัดขัดเฮ้
อะไรอ่ะ ถ้าผมให้พี่แก้วเหรอ
เสียงกองลบดังสนั่นเหล่าชายชะกันปกปากปัตภีเฮ้ยามลบแล้วก็เต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกขนั้นเปลี่ยวหนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไล ข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว เอาดาบมาขัดขัดขัด